กลายเป็นเรื่องราวดราม่าซะแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของ TikToker สาวชาวจีนน้องขุยอัน ที่ช่วงหลังมานี้น้องขุยอันก็ให้เทพ MVP คอน
มาห้อยจอพูดคุยกับน้องในไลฟ์นานหลายชั่วโมง จากที่เมื่อก่อนก็จะขึ้นมาคุยกับน้องแค่แป๊บเดียว แต่ตอนนี้ก็มีเวลาบนไลฟ์นานถึง 1-2 ชั่วโมงค่ะทำให้แฟนๆ กลุ่มที่ติดตามน้องมานานรู้สึกว่าเวลาที่จะได้ดูน้องขุยอันคนเดียวกลับลดลงล่าสุดค่ะทางแฟนคลับ
ลง
และพี่พงศ์ก็ได้ออกมาวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ โดยได้บอกว่าในมุมของเทพก็ต้องมีความพอดี เข้าใจว่าคุณ support น้องไปเยอะ แต่คุณก็ต้องให้เกียรติ FC เดิมที่เขาเคยมีช่วงเวลากับน้องด้วย อาจจะปล่อยให้น้องคุยเล่นกับ FC ทำกิจกรรมกับ FC ให้จบก่อน แล้วค่อยขึ้นมา ตอนน้องจะลงไลฟ์สัก 15 นาที น่าจะเหมาะสมกว่าค่ะ โดยที่ออกมาพูดก็เพราะว่าเป็นห่วงน้อง กลัวว่าต่อไปแล้ว FC คนเก่าๆก็จะหายไปหมด
ห้อยจอกับน้อง ต่อหน้าคนดูเป็นพันๆนะ ถึงแม้ สมมติถึงแม้เราจะได้ไปเจอน้องจะไปกินข้าวกับน้องหรือไม่ได้เจอก็ตาม ไม่ควรพูดถึงนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นการทำให้ทัวร์มาลงน้องได้นะครับ ก็คุยเรื่องอื่นไปคุยเรื่องเฮฮาสนุกสนานอะไรอย่างอื่นไป เรื่องที่มันจะพาดราม่ามาสู่น้องอ่ะถึงแม้เล่นก็อย่าไปเล่นเพราะว่า FC มีหลายกลุ่มหลายความคิดนะฮะ
แต่นี่วลีที่เขาให้น้องพูดออกจากปาก น้องก็บอกชัดๆนะครับ แค่พูดออกจากปากไม่ใช่พูดออกจากใจน้อง น้องพูด แต่ อย่างที่บอกอ่ะข้างล่างเนี่ยยับเลย แล้วทีนี้คือน้องก็วันนี้ก็น้องก็พูดเลยยูไม่ได้เป็นแฟนฉันฉันก็ไม่ได้เป็นแฟนยู แต่ยูเล่น love you ทุกวันน่ะทุกวันน่ะ เขาก็ยังเล่นเวนี้ทุกวันน่ะฉัน so boring อ่ะ เบื่อ
โอเค love you miss you อะไรอย่างงี้ก็คือก็ได้มันก็คือคำพูดอะไรอย่างงี้ไง มันก็คือคำพูด
แต่ทุกวัน
เขาเรียกว่าไงเป็นคำพูดคำต๊อกอะไรเงี้ยทั่วไปแต่ว่า เราไปเจอกันนะเราเจอกันตรงนี้นั่นนี่คือไม่ต้องพูดเข้าใจไหมไม่ต้อง
น้องบ่นไอ้เนี่ยบ่นไอ้คำ miss you แล้วคือช็อตสุดท้ายเนี่ย ที่น้องจะเปิดเพลงปิดไลฟ์อ่ะ โดนน้องเตะลงนะฮะ I love you เนี่ยมันยังไม่ทันขาดคำเลย เทพโดนน้องเตะลงอ่ะ
ในมุมของเทพก็ต้องมีความพอดีเนาะโอเคเข้าใจว่าคุณ support น้องเยอะเปย์เยอะแต่คุณก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นการ ให้เกียรติ FC เดิมที่เขาเคยมีช่วงเวลากับน้องด้วยในพูดแล้วผมก็พูดเลยคุณอาจจะเลือกช่วงเวลาโอเคช่วงที่น้องทำกิจกรรมกับ FC ครบแล้ว มี PK มีพูดคุยมีร้องเพลงอะไรกับ FC ครบแล้วก่อนน้องจะลงสักแบบ15นาที20นาทีคุณขึ้นมาห้อยจอ คุยเล่นอะไรกับน้องไป แค่นั้นพอเข้าใจไหมครับ
แต่ของเขาเนี่ยเที่ยงคืน 20
ในความเหมาะสมที่ผมคิดนะ อันนี้ที่ผมแนะนำในความเหมาะสมนะมันควรจะเป็นอย่างนี้ เพราะอย่าลืมว่าน้องมี FC ดั้งเดิมที่เขา เคยเล่นเคยอะไรกับน้องมีการหัวเราะมีการ เล่นมุกมีการร้องเพลงต่อเพลงอะไรกันเนี่ย
แต่ปัญหาคือเขาขึ้นบ่อยห้อยนานเนี่ยแหละพี่
ก็อันนี้นะครับ ก็คือเมื่อก่อนอ่ะ เราก็บอกว่า ถ้าเขาอ่ะ อยากจะมาคุยกับน้องสัก10 นาที15 นาที20 นาทีเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้เพราะเขาส่งให้น้อง support น้องอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้ ถูกไหมมันก็โอเคที่น้องพูดคุยพูดเล่นได้ครับ แต่อย่างหลังๆ <laughs> พอมันมาเป็นชั่วโมงเป็นมากกว่าชั่วโมงเนี่ย มันก็ เราก็เลยรู้สึกบางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย มันนู่นนี่นั่นอ่ะ มันก็
คือลากยาวตั้งแต่เที่ยงคืน20แล้วก็ ประมาณ ถึงจบไลฟ์อ่ะ ขึ้น3 ครั้งฮะ
อืม
ผลมันก็ไปลงกับน้อง เพราะบางคนแบบว่าแอบนอยอย่างเงี้ย ก็ไปลงกับน้องว่า น้องให้ขึ้นให้นู่นคือจริงๆน้องไม่ มันไม่เกี่ยวกับน้องเลยนะเพราะว่าเขา
ตรงนี้จะโทษน้องไม่ได้เพราะว่าต้องเข้าใจมุมมองของน้องด้วยน้องก็ ถ้าไม่รับมันก็ไม่ได้มันก็ลำบากใจเหมือนกัน
มันก็ถือเป็นงานของเขาอ่ะแล้วก็
ใช่ service
มันต้องอยู่ที่ตัว MVP เขาด้วยว่ามันต้องมีความเหมาะสมแค่ไหน อย่างคราวก่อนนะเขาประมาณ15 นาที20 นาทีอ่ะ ผมยังบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในห้องว่าเออถ้า15 20 นาทีอ่ะเราต้องเข้าใจเป็นงานของน้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าไปอะไรเลย ต้องให้เขาได้คุยได้เขาส่งมาขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราต้องเข้าใจ
ที่ผมพูดก็คือว่า FC ส่วนใหญ่ยังอยาก มีกิจกรรม ที่เคยร่วมกับน้องอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ให้น้องทำกิจกรรมเขาเรียกว่าไงรูทีนของน้องให้ครบก่อนช่วงที่น้องก็จะลงไลฟ์แล้วอ่ะคุณมาห้อยจอมาพูดคุยกับน้องเล่นกับน้องไม่มีปัญหาอย่างเงี้ย แต่ขอให้น้องได้ทำ อย่างเงี้ยตารางเดิม routine เดิมที่เคยมีกับ FC ให้ครบก่อนอะไรเงี้ย
มันที่มันนานที่มันลากยาวมาเพราะว่าเขาขึ้นห้อยแล้วเขาลงไปแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเขาก็กลับขึ้นมาใหม่มันมีคอมเมนต์นะคะพี่พงษ์แล้วเทพอ่านมีคอมเมนต์ว่าอ้าวเทพกลับมาอีกแล้วแล้วเทพก็เลยแบบว่าอ้าวทำไมอะ I ถึงจะกลับมาอีกไม่ได้อะทำไมอะ why not อะ I come back อะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยลากยาวเลยทีนี้เขาเลยอยู่ยาวไปดึงคนนั้นคนนี้มา PK แล้วเขาก็แบบไปไลฟ์แล้วก็แบบมา PK ชนจอกับน้อง
แล้วก็ไม่ลงเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ลากยาวไปเลยบางทีอะเทพเขาก็มีความกวนอ่ะเขาก็แบบอยากเอาชนะแล้วเขาก็ปั่นด้วยนะพี่พงษ์เทพบอกเลยนะว่าเทพแบบเป็นวัยรุ่นที่กวนมาก
อืม
มันเป็นความพูดยากที่เข้าใจน้องได้นะว่า น้องจะพูดอะไรไปมันก็ลำบาก
เขาเรียกว่ายังไงสุดท้ายนั้นก็คือว่า มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเปย์มากไปน้อยมันคือมารยาทเนาะมันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ
อย่างพี่เอ็มมูเนี่ยพี่เอ็มมูของน้องเนี่ยพี่เอ็มเนี่ย พี่เอ็ม TDS เนี่ยเขาส่งให้น้องเยอะมากนะ แต่เขาไม่ค่อยได้เคยใช้สิทธิพิเศษอะไรเท่าไหร่เลย เขาไม่ค่อยอยากขึ้นด้วยซ้ำไปพี่เอ็ม นะครับเขาอยากให้ น้องได้อยู่กับFC มากกว่า แต่ตอนเขามาส่งเขาก็มาส่ง ส่งเสร็จเขาก็อยู่เฉยๆของเขา นั่นคือสิ่งที่พี่เอ็มทำ ซึ่งเรามองว่า มุมนั้นอ่ะคือมุมที่ส่งเสริมน้องจริงๆ ต้องสะท้อนถึงตัวของคนนั้นเขาเองแล้วล่ะว่า เขาจะคิดอะไรยังไงมันเป็นมุมของเขาเองที่เขาต้องคิดถึงแล้วล่ะเพราะว่า ตัวน้องเองน้องก็คงไปพูดมากไม่ได้ นะครับในฐานะที่เขาเป็น MVP มันก็คงพูดมากไม่ได้ นะครับเราเองเราก็อยู่ในสถานะของ FC เท่านั้นเอง
FC
เราก็คงสะท้อนได้แค่ มุมมองแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์แค่นั้นเอง นะครับเราคง
คือที่ผมเลือกพูดเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะต่อว่า MVP หรือว่าอะไรหรอก คือผมแค่กลัวว่าในระยะ ไม่ต้องระยะยาวหรอกระยะอันใกล้เนี้ย น้องจะสูญเสีย FC ส่วนหนึ่งที่เคย อยู่กับน้องที่ได้ทำกิจกรรม ต่างๆร่วมกับน้อง ในไลฟ์ในแต่ละช่วงของไลฟ์มาไปเงี้ย เขาจะแค่เข้ามาส่งใจส้มแล้วก็ออกไปเลยเงี้ย มันจะกลายเป็นอย่างนั้นไป ต้องเสีย FC ที่อยู่กับน้องมาแต่แรกไม่ใช่ว่ามีแต่ FC ใหม่ๆมีแต่ FC กลุ่มใหม่ที่เข้ามาแล้วก็มาเฮโล เฮโลจะเอาแต่ความจิ้นความฟินอย่างเดียวเข้าใจไหม
มันก็เริ่มเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพี่พงษ์อันนี้เท่าที่ผม ไปฟังพี่ๆเพื่อนๆมานะ
FC เกลือที่อยู่กับเรามาแต่แรกที่เขาเคยสนุกร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามานะ
อืม
ถ้าเขารู้สึกว่าโอเคกิจกรรมเขา ที่มีกับน้องไม่เหมือนเดิมแล้ว กลัวจะเสีย FC กลุ่มนั้นไปเข้าใจไหม
มันถ้าปล่อยถ้ามันเป็นยังเป็นอย่างนี้อยู่นานไปอะครับ FC ที่ยังอยู่กับน้องอยู่เนี่ยยังอยู่กับน้องยัง อยู่ให้ความ ให้เป็นกำลังใจกับน้องอยู่อะถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆอะนะครับเขาก็ลำบากใจ อย่างผมก็ขออนุญาตพูดแทนแล้วกันพูดแทน พี่ๆเพื่อนๆที่นั่นแล้วกันเพราะปกติอะ ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆตลอดว่ายังไงก็อยู่เป็นเพื่อนน้อง
อืม
นะครับอยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่ให้กำลังใจน้อง
ใช่
อยู่ให้น้องเห็นว่ายังไงก็ยังมี FC คนไทย FC เก่าๆน้องอ่ะ ยังอยู่กับน้องเสมอ นะครับ เป็นห่วงว่าต่อไปอ่ะมันจะเหลือแค่คนกลุ่มเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แค่นั้นแหละที่เป็นห่วงไร้น้องนะครับ
เมื่อวานที่ ให้น้องเปิดเพลงของ บอยโกสิยพงษ์ให้ฟัง
อืม
ที่ เพลงที่ชื่อว่าช่วงที่ดีที่สุด
อืม
ทุกท่านเคยฟังใช่ไหมฮะ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เพียงแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิด
คือเพลงนั้นน่ะ ผมอยากจะให้สื่อถึง FC ด้อมเกลือที่อยู่กับน้องมาแต่แรกที่ผมพูดถึงนี่แหละครับ ลองไปฟังเนื้อหาดู Take over ไหมก็ยังไม่ถึงขั้น Take over นะครับผมก็มันก็แค่ว่ายัง จัดการยากอยู่แค่นั้นเองในตัวน้องนะจัดการยากอยู่ไอ้ส่วนเราคือ คงไม่ไป ชี้แนะหรือแนะนำเลยเพราะน้อง
ไม่ น้องอันนั้น
โตแล้วน้องคิดเอง อันนี้เองได้แล้ว
แต่วันนี้น้องก็ชัดชัดเลย ชัดชัดเลยสอง ช็อต แต่ข้างล่างโอ้โหอย่าไปต่อว่าเขาพี่เขาสิลูก กุ้มใจ
ไม่ได้บอกว่าการที่มี MVP ท่านนี้เข้ามาไม่ดีคือดีดีมากๆเลยดีสำหรับ น้องดีสำหรับงานของน้องแต่ ความ balance มันต้องมีมากกว่านี้แค่นั้นเอง
ยิ่งถ้ามีคนไปพิมพ์คอมเมนต์อะไรที่เขาแบบว่าปี๊ดขึ้นมาเขาจะแบบพูดทันทีเหมือนกันนะว่า Back FC
อืม
กับครูบอลไปหรืออะไรประมาณเนี้ย
กับคู่บอลเหรอมีคำนี้เหรอ
เขาไปพูดที่ห้องอื่นเขาไปพูดที่ห้องอื่น
เอ้า
เขาไปพูดห้องชิงเหอ
อืม มีเหรอ
สิ่งที่ผมมาพูดนี่ก็คือว่าผมพูดตามมุมมองและ ข้อเท็จจริงแล้วคำแนะนำที่ผม จากที่ผมเห็นนะครับผม ส่วนหลังจากที่ผมลงไปแล้ว พรุ่งนี้จะมีห้องไหน จะด่าจะว่าจะอะไรผมอ่ะ ก็แจ้งผมมาด้วยผมจะเข้าไปฟังว่าด่าอะไรผมบ้าง
อืม
ผมไม่เถียงสักคำนะไปนั่งฟังเฉยๆ
โอ
ฟังไอ้ที่ผมพูดอ่ะอันไหนที่ว่ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์อ่ะก็ลองไป ปรับใช้ดูนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นผลดีกับน้องทั้งนั้น ไม่ได้บอกว่า ใครไม่ดี แถมยังดีใจด้วยที่มีน้องมี MVP เข้ามา
ไม่มีปัญหาครับ
แต่ ขอให้ทุกอย่างมันอยู่ใน สัดส่วนที่เหมาะสมเนาะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ